มีนะครับ
ครับ
บห้าในเก้าเฟรมนะครับขอให้นักกีฬาทั้งสองท่านนะครับไปตรงอ่าเขาเรียกว่า
ยี่สิบสาม
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพานุพงศ์นะพิทักษ์นกุลนั่นเองครับ ขณะที่กรรมการจัด นะครับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่จะแข่งขันระบบห้าในเก้าเฟรม นะฮะเออเห็นฟันเลยครับลูกบอลยิ่งเห็นฟันยิ่งชัดครับนะ เงินรางวัลแปดหมื่นบาทนะฮะ ระวังระวังบังหน้าครับระวังบังหน้า ภาพเป็นความประทับใจนะฮะของทุกคนเลยนะครับก่อนจะ
ก็สำหรับคนที่รัก ชอบในกีฬาสนุกเกอร์นี้นะครับก็ ก็เข้ามาร่วมการแข่งขันได้นะครับในซีซั่นต่อไปนะครับก็จะมีแปดสนามซึ่งเป็นแปดสนามก็มีจะมีอยู่ในกรุงเทพสามสนามนะครับแล้วก็จะมีอยู่ที่ ตามภาคต่างๆนะครับมีภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าสนามรวมเป็นแปดสนามแล้วก็มี final ก็เป็นทั้งหมดเก้าสนามครับผม
มีความรู้สึกดีใจและตื่นเต้น เพราะมันเป็นแชมป์แรกของปีใหม่ เพราะ กว่าจะฝ่าฟันเข้ามาใช้เวลานาน ก็มีความรู้สึกที่ แฮปปี้ครับ
ดีใจมากครับวันนี้ผมติดตามพี่แจ็คมานานแล้วก็อยากเดินตามรอยพี่แจ็คสู่ระดับโลก แล้วก็ขอบคุณสิงห์ที่จัดรายการดีๆอย่างนี้ให้แข่งครับ